ประกาศประกาศช่อง Donut dodo จะลงคลิปให้เพื่อนๆรับชมนะครับวันเว้นวันแล้วนะครับผมเนื่องจากนะครับช่อง Donut dodo นะฮะจะใส่ story เข้าไปในครอบครัวของ Donut dodo ด้วยนะครับซึ่งมันต้องใช้เวลาเนาะแต่เพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้รับชมรับฟังเต็มอรรถรสนะครับก็จะทำคลิปให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับผมวันนี้นะครับก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับก็วันนี้ก็จะลงเป็นแบบเออมาให้เพื่อนๆแบบมาบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเนาะ เพื่อนๆน้องๆคนไหนนะครับที่รอรับชมนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่อดใจรอไปอีกหนึ่งวันนะครับผมเพื่อคลิปที่ดีนะเพื่อนๆน้องๆจะได้สนุกกันนะครับผมอ่าโอเคครับผมก็วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็มาบอกให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆถามเอ้ยไอโดนัทมันหายไปไหนไม่ยอมทำคลิปปกติลงทุกวันเดี๋ยวนี้ขี้เกียจเอาไม่ใช่นะครับผมก็คือถือว่าผมทำงานหนักมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันต้องใส่ story เนื้อเรื่องไปในในอ่าช่องของผมด้วยเนาะแบบเวลาเราอ่าเล่นอย่างเงี้ยก็จะมีการพูดคุยของพวกเจ้าลูกๆของเราด้วยมีเนื้อเรื่องของมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะค่อนข้างที่จะทำนานก็จะไม่ทำลวกๆให้เพื่อนๆดูเนาะเนาะคงไม่ได้แบบอัดปุ๊บลงปั๊บจับนู่นจับนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นแล้วก็คงจะแบบมีใส่เนื้อเรื่องเข้าไปด้วยแล้วก็เฮฮาปาร์ตี้กันไปเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับก็มีอะไรประมาณนี้เนาะเออก่อนจบคลิปนะครับผมจะมาโชว์ยิงทีแรโนดอนให้ดูนะครับผมไม่รู้จะโดนเปล่า <laughs> โดนด้วย <laughs> โอเคครับก็จบกันแบบภาพสวยๆในการยิงเจ้าดอนในระยะไกลนะครับผมโอเคบ๊ายบาย